อรุณสวัสดิ์ว่าไงเจ้าตัวเล็ก โอ้โหโอ้โห วันนี้ก็จะมาบุกบ้านของพี่กุ๊กไก่นะคะ โห เจ้าถิ่นนี่นอนเต็มเลย สวัสดีค่ะ นี่พี่กุ๊กไก่นะคะ นางนี่จะขยันมากค่ะ นี่ทำกับข้าว นี่ทำกับข้าวเลี้ยงใครเอ่ย
เลี้ยงคนงาน
เลี้ยงคนงานที่จะมาจับกุ้งวันนี้นะคะ นี่ มีแกงส้มนะคะ แล้วก็มีทอด มีปลาทอด สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ
สวัสดีเอานี่
นี่ไข่พะโล้ซึ่งทำจากไข่เป็ดนะ
ฮัลโหล
สูตรของคุณแม่ที่บ้าน ยังมีอีกนะคะ
นี่
ยังไม่หมด
ข้าวต้มมัด
เออข้าวต้มมัด โอ้โห ฉายา เคยได้กินข้าวต้มมัดที่นี่นะคะ พี่ไก่เอาไป ว้าว อร่อยมากค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่บ่อ นี่เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ บ่อที่เราจะต้องจับ นี่คือ คนงานจับกุ้ง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะเพื่อนๆ
ไล่กันเป็น
จะลงไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงเขาเก็บยังไงเดี๋ยวเราจะลงไปเก็บกุ้งกันจ้า
นี่เขาจะ
เออ พี่คะทำไมต้องเก็บกลางคืนนะคะ
มันกลางวันมันร้อนแดดถ้าแดดร้อนกุ้งก็ตายไงอันนี้เราจะต้องไปเลี้ยงต่อ
อ๋อ กุ้งตายใช่ไหม อ๋อ
กุ้งเราต้องส่ง
คือเราก็เลยต้องจับตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ
ใช่ใช่
โอเค นี่นะคะ ตอนนี้เขากำลังดูดน้ำแล้วก็ไหล
ไล่กุ้งไล่กุ้งให้ลงไป
ดูดน้ำแล้วเขาก็ไล่กุ้งให้ลงมาในน้ำเพื่อจะไปอยู่ที่ท่อนะคะ ตอนนี้ลงไปตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวเราจะลงไป
เราจะวางอวน
นี่คือปลายทางนะคะ
เออ คือเราจะวางอวนไว้หน้าท่อ
อือฮะ
เดี๋ยวกุ้งพอเขาปูอวนไว้
อ๋อ
แล้วกุ้งเข้ามาถึงระยะท้ายอวนปุ๊บเขาก็จะ
ยกทีเดียวเลย
ยกอวนใช่
เป็นวิถีที่แบบคิดแล้วดีเนาะ ค่ะ ล้อมไม่หมดเลยนะคะเขาล้อมอวนไม่หมดเลยนะ
กับ
ส่งไปที่คนนะคะ นั่นนั่นนะคะ เขากำลังไล่กุ้งกันอยู่นะคะ น้ำก็จะแห้งลงเรื่อยๆ เพราะจากการดูดจากเครื่องนะคะ อันนี้คือบ่อที่เขากำลังเพาะเลี้ยงอยู่นะคะ ต้องเปิดกังหันไม่มีอากาศหายใจ นี่เราก็สูบน้ำและทิ้งลงคลองนะคะ เป็นคลองเล็กๆ นี่คืออุปกรณ์จับลูกกุ้งนะคะ โน่นข้างในเขาก็ลงไปต้อนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ ลงกันมานะคะ โอ้โห พี่ลูกไก่เก่งมากเลยอ่ะ อุ๊ยมันจะเป็นโคลนนะคะ เยี่ยมเหยียบกับเท้า นี่ ไอ้นี้เขาเรียกกุ้งซิงใช่ไหมคะ นี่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 โอ้ยเยอะเลยวิธีจับ อ๋อ ก็จับกันอย่างนี้ โอ้ กระโดด อันนี้เขาเอาไปเลี้ยงต่อใช่ไหมพี่อุ้ยมีหอยด้วยอ่ะมีหอยด้วยหอยขมหอยขม
ใช่ จับได้หมดเลยนะเนี่ย
อ๋อเขาจับกันอย่างนี้
ไล่ไปเลย
อันนี้คือการต้อนลงอวนใช่ไหมคะ
ถ้าอันนี้มันติดแห้งมันไม่ลง
อันนี้ส่วนที่เหลือ
เราต้องเก็บ
โอ้ยอยู่ที่เท้าหนูเนี่ย
เก็บสิไหน
หอย <laughs> นี่ค่ะ วิธีการเก็บลูกกุ้งก็เราต้องไม่เหยียบร่องน้ำนะคะต้องปล่อยให้น้ำไหลไปเพื่อจะไปต้อน ให้กุ้งลงไป นี่ไงนี่ไงมีมีเยอะเลยใช่ไหมอุ้ยกุ้งติด กุ้งกุ้งหูนะคะนี่อันนี้อันนี้ตัวใหญ่ นี่จะชอบไซส์นี้เลยนะคะนี่อู้
เนี่ย เรียกกุ้งสิง
กุ้งสิง สวัสดีค่ะพี่ โชว์ผลงานหน่อยได้เยอะไหมคะโอ้นู่นนะคะนี่นะคะ
ยังเลย มันเพิ่งจะมีมันลง
อันนี้คือ ต้นน้ำที่เขาไล่นี่มันหมดแล้วนะคะ อืม ย่ำโคลนกันก็ตกประมาณ ไม่ถึงตาตุ่มนะคะจมฝ่าเท้า เหมือนราคากุ้งเนี่ยพี่ก้นบ่อแบบนี้กับตอนที่เราขึ้นปกติอะราคาต่างกันไหมคะ
ก็ต่างกันอันนี้ก็อาจจะถูกกว่าเพราะว่ามัน ลักษณะกุ้งมันจะช้ำกว่า
อ๋อ แล้วพอหลังจากเรา ทำกุ้งนี้เสร็จเราก็ต้องพักบ่อนานไหมคะ
ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ตากให้แห้งแล้วเตรียมบ่อใหม่
ตากแห้งแล้วเตรียมลงใหม่นะคะประมาณหนึ่งเดือนนะคะ โอ้โหนี่พี่ได้ตัวใหญ่นะคะลงมาตัวหนึ่งค่ะ
เราปล่อยไว้เราปล่อยให้มันโต
โอ้มาเอามาปล่อยไว้มาโตนะคะนั่นนั่นนั่น อันนี้ลงหม้อใช่ไหมคะลงหม้อ <laughs> โอเค
อันนี้ลงหม้อค่ะ
อุ้ยแม่กุ้ง
แม่กุ้ง <laughs> คือเขาล้อมอวนไว้นะคะอวนก็จะเป็นตาเล็กๆนะคะ ดูพี่ๆเขา นี่คือวิธียกนะคะ นี่ก็จะมีอุนี่ก็จะเก็บเป็นขอบเลยนะคะเป็นขอบ ล้อมแล้วนะคะล้อมแล้ว ล้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเบาเครื่องแล้วนะคะ โอ้โห
ไปเร็ว
นี่คือ
ไม่ได้ร้อยโล
รวมแล้วนะคะ ล้อมขึ้นมา
รถอยู่นู่นนู่น
เยอะมากเลย
เดี๋ยวมันกินหิ้วไป
ไซส์เดียวกันหมดเลยนะคะ
รถก็มาคันเดียว
ลำเลียงขึ้นไป
ตั้งหันมานี้ดิ
เนี่ยเปื้อนมาอะไร ผมก็เปื้อนหรอก
อืม นี่นะคะ ความลึกของโคลน กุ้งซิงก่อนจะส่งต่อเขาเนี่ยเขาเลี้ยงกี่เดือนนะคะ
อ่าประมาณสามเดือนก็เจ็ดสิบถึงแปดเจ็ดสิบถึงเก้าสิบวัน
อ๋อ แล้วทีนี้เขาก็ไปเลี้ยงจนเป็นไซส์ใหญ่ก็ที่ว่าเราซื้อกิโลละสองสามสี่ร้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สามเดือน ใช่ใช่ใช่
นี่ตัวเล็กๆนะคะ คือสภาพนะคะ นี่โคลน นี่คือรองเท้าที่เป็นโคลนนะคะ
ได้ยิน
เออ เสร็จภารกิจนะคะ การ จับกุ้งซิงก้นบ่อ เดี๋ยวเราจะไปดูกุ้งที่เขาจับ แล้วก็เอาไปไว้ที่ไหนกันนะคะ
ใส่กระชังไว้ก่อน
เขาจะใส่กระชังไว้ก่อนแช่น้ำไว้ก่อน
ออกไว้
น็อกไว้ใช่ไหมคะ
ออกไว้
อ๋อ
ใส่ออกซิเจนไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็
ใส่ออกซิเจนไว้ เดินมาถึงบ่อออกซิเจนนะคะ ที่เอากุ้งมาเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะเอากุ้งมาน็อกเอามาออกซิเจนไว้ในนี้ นี่นะคะ
เอาไปล้างขากัน
พอสว่างก็จะมีพ่อค้ามาซื้อใช่ไหมคะ ก็ล้างอุปกรณ์กัน